สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมวันนี้นะพวกเราก็ถ่ายหนังสั้นกันนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เดือนบอกว่าเดี๋ยวตอนเย็นนะหลังจากถ่ายหนังสั้นเสร็จเนี่ยเดี๋ยวจะทำปาร์ตี้ส้มตำให้กินกันนะครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีอะไรมั่งแม่
มีผัดกะหล่ำค่ะ
ผัดกะหล่ำ
หนังไก่ทอด
ครับ
ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
น้ำตก
อันนี้ซื้อ
อันนี้ซื้อ อันนี้ทำ
อ๋อโอเคแล้วมีอะไรอีกครับแม่
ส้มตำ
แค่นี้เองเหรอ
วันนี้ทีมงานเรามาไม่เยอะ
อ๋อ100 กว่าชีวิต มาเดี๋ยวพี่ตาลจะช่วยทำไงครับเนี่ย
แกะของวางตรงนี้ก่อนก็ได้ เดี๋ยวเราไปนั่งหามุมนั่งอีกที
โอเคอันนี้เสียงอาจจะดังนิดนึงเพราะวันนี้ฝนตกนะครับ
ใช่ดีนะ ถ่ายเสร็จแล้ว
ครับผมมาแม่ตำเลยนี่ตำอะไรอ่ะแม่
ปูปลาร้าค่ะ
ปูปลาร้า
ใช่ค่ะ
อันนี้จ่ายตังค์พี่ตาลเนี่ยครับดู
ยัง
ยังเนี่ย
ไปเบิกกับพ่อ
โอ้โห ฝนตกแรงมากเลยแม่
เขาจะมากันได้ไหม
เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่อะไรแม่ผงนัว ของอร่อยเหรอ
เอ้ยน้ำตาล
อ๋อน้ำตาลนึกว่าใส่ขนาดนี้ นี่อะไรครับแม่
ปลาร้า
ปลาร้านะครับนี่2 ช้อนเนี่ยแม่
ใช่ค่ะ
วันนี้เราตำ2ครกแบบเผ็ดกับแบบไม่เผ็ดใช่ไหม
ใช่
ดูแล้วน่าจะแซ่บอ่ะแม่ โอ้ยกลิ่นมาแล้ว มะนาวพอมันไปโดนกับพริกอะไรเงี้ยแม่กลิ่นมันขึ้นเนาะ
มันหอม อย่าไว้ก๊อกก๊อก
กลิ่นหอมมากเลยแม่
อันนี้ไม่เผ็ดนะ อันนี้ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหมครกนี้ไม่เผ็ดนะครับ
ใช่ค่ะ
มะละกอเส้นใหญ่ไปไหนเนี่ย
อย่างนี้แหละ
เหรอ นี่ชาร์จมากเลยแม่ โอ้โห ถึงกับกลืนน้ำลายเลยทีเดียว
ขอชิมก่อนนะ
ได้แม่
อร่อย
อร่อยใช่ไหม
อร่อยค่ะ
สีจัดจ้านอยู่แม่
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดใช่ไหม
ใช่ค่ะ บอกเลยว่าไม่เผ็ด
บอกเลยนะ
บอกเลยไม่เผ็ด
<laughs> ไม่ใช่ไม่เหลือนะ
ไม่เผ็ด
โอเค แม่เดือนบอกไม่เผ็ดนะครับนี่
แน่
ส้มตำนะครับตำได้ง่ายๆนะ กินกันแบบบ้านๆนะครับ
เดี๋ยวขอเทเลยแล้วกัน
โอเคเลยแม่บอกว่าตักช้าใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
แม่เจ้า
นี่ไม่เผ็ด อร่อยด้วย
แล้วครกต่อไปอ่ะแม่
จะเผ็ดค่ะ
มันจะแดงแป๊ดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้ย
อันนี้สำหรับเด็ก
อ๋อนี่คือแบบเด็กๆขอดูหน่อยครับส้มตำเด็กๆโอ้ยน่าทานมากเลย
ๆเด็กๆส้มตำผู้ใหญ่
ไหนแม่
นี่แหละ
พริกก็ครึ่งครกนะส้มตำผู้ใหญ่โอ้ยแดงแจ๊ดเลยแม่ โอ้ไม่กล้าดูใกล้เลยกลัวกระเด็นเข้าตา อันนี้ใส่ปูกี่ตัวครับแม่
ตัวหนึ่งค่ะ
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวพอ
เราเหลือปูต้องเยอะจะทำอะไรอ่ะ
อันนี้ไว้ทำปูหล่นค่ะ
ปูหลอนอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
ยอดเลยหล่นเลยได้ปะ
ไม่ได้
ไม่มีเครื่อง
มันต้องหั่นเครื่องเยอะพอ
อ๋อโอเคครับ ไม่พร้อมปูหล่นไม่เข้ากับส้มตำใช่ไหม
ไม่เข้าไม่เข้า
โอเคนะมา ปลาร้าขาดไม่ได้นะ ว้าวว้าวว้าว3ช้อนเลยเหรอ
ใช่โคกนี้โคกใหญ่
ตามด้วยน้ำปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่ตาลเดี๋ยวใครมาบ้างครับเนี่ย
พี่เจนกับพี่เมย์ กำลังตามมาอยู่
แล้วพี่สา
พี่สาเรียกรถกลับบ้านไปแล้วไม่ทัน
อ้าว ทำไมอ่ะ
ไม่ทัน
เพราะว่าไม่ทันคืออะไรอ่ะ
เรียกรถไปแล้ว รถมาแล้ว
อ๋อ ก็คือบอกช้าไป
ใช่
โหเสียดายพี่สาชอบไปเนี่ยส้มตำเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่รู้
นะพี่โบป่ะพี่ชอบอ่ะ
อ๋อโอ
เทเลยเทเล้ย
ยไก่ย่างนะครับ5ดาวตามด้วยน้ำตกนะครับ เอาล่ะ ดูแล้วปีปามากเลยนะเนี่ย ฝั่งนี้ยังไงแม่
กำลัง หั่นเครื่องอยู่ ใส่มะนาวอีกนิดนะ
โหนี่คืออะไรเนี่ยเปรี้ยวปากอยากกินละ
ใช่อยากกินแล้ว
โอ้ย
โอ้
น้ำอยู่ไหน
น้ำอยู่ในตู้เย็น
โอ้ยกลิ่นมาเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้มะละกอนะครับเป็นกำเลยนะมา โอ้โห
ของแซ่บ
โอ้โห
พอไหม
แม่เดือนบอกของแซ่บนะครับ อย่างแซ่บเลยว่าแม่
ใช่
โอ้ยจัดจ้านในย่านนี้ โอ้โห
โอ้
น้ำหมดเป็นปี๊บอะครับครกนี้ เขาบอกว่าตามไปให้พี่ตาลโดยเฉพาะเลยครกนี้คนอื่นไม่มีใครแย่งไหวป่ะพี่ตาล
เผ็ดไม่ไหวนะ
เห็นไม่ไหวนะ
ขอชิมนะ
โอ้ยเป็นไงแม่
แซ่บ
ขาดอะไรแม่
ไม่ขาดเลย
แหมเราจะเล่นสักหน่อยขาดความอร่อยบอกอย่างนี้โอ้
ไม่มีค่ะสำหรับ
ไม่มีเหลือ
จะได้กินไหมเนี่ยส้มตำเนี่ย
โอ้ยมาดูครกนี้มาดูครกนี้ครับครกนี้ โอ้โห
อันนี้ให้เทียบสีอันนี้ของเด็กๆใช่
นี่เด็กๆเหรออันนี้แก่ๆใช่ป่ะ
ใช่เก๋ๆ
โหพี่ฟิล์มกินเผ็ดเก่งกว่าพี่ตาลอีกนะ
นี่ เป็นไง
อย่างนี้ต้องเปิดร้านพี่เดือนส้มตำแล้วอย่างเงี้ยพี่เดือนส้มตำสกปรก
ได้ไหม ไม่พี่จะสะอาด
ไม่ เอาไหม เปิดทำคลิปเปิดร้านพี่เดือนสกปรกเอาไหม
ทำบุฟเฟ่ไง
ส้มตำสกปรก
ทำบุฟเฟ่
โอ้ย โอ้พี่ตาลกลืนน้ำลายเลยแอบเห็นเมื่อกี้
ทีมงานเรามายัง
เส้นแบบอยากกรอบมาไม่ได้ฝนตก
เหรอเดี๋ยวรอฝนหยุดนะครับ นี่เลยจัดจ้านในย่านนี้เลยนะครับนี่ส้มตำนะครับ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเรารอทีมงานเรามานะครับเดี๋ยวเราขอจัดโต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูกันนะ เดี๋ยวผมตอนนี้นะก็ตำส้มตำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมากินข้าวกันนะครับ
หนูขอซ่อมหน่อย
ว้าวซอส
นี่เลยของกินวันนี้นะครับ รู้สึกว่าแบบมาแบบแนวบ้านๆน่าดูเลยนะแล้วพี่เมย์เนาะ
ใช่
นี่นะครับก็มีพี่เมย์พี่ตานะวันใหม่พี่เจนนะครับแม่เดือนพี่ปีมน้องฟิวแล้วก็พ่อถานะครับ
ฟิวนู่นอันนู้นไม่เผ็ดหรอกอันนี้เผ็ดเอ้าจะได้เหลือซอส
อยู่ไกลมาก
อ่ะตักเอาตักเอา นะครับที่บ้านของเราก็ง่ายๆนะครับกินกันแบบง่ายๆนะครับ นี่ เอาแบ่งเลยครับ
ข้าวเหนียว
พี่ฟิล์มเล่นของแรงเลยเหรอ
ใช่
ครกนั้นแม่บอกว่าเผ็ดมากเลยนะ
100 เม็ด
100 เมตรเลย
ไม่ถึงขนาดนั้น
ก็แค่ 99 เม็ด
เป็นไงพี่ฟิล์ม
แซ่บไหม
นี่คืออะไร
เผ็ด
เอาน้ำมาสิรออะไร
แซ่บ
อร่อยเหรอ อย่าขยิบตาดิเวลาคุยอ่ะ
ป้าทิชชู่
หมายความว่าไง
ขอทิชชู่กับข้าวเหนียวหน่อยครับ
ไม่ขยิบตา
ฮะเผ็ดเหรอ
ข้าวเหนียวหนูอะ
ไม่
จืดไปปะ
เฮ้ย
ฮะ
ยังไม่ค่อยเผ็ด
มันไม่ได้เผ็ดมาก
อุ้ยเขาบอกยังไม่เผ็ด
สีอันเนี้ยดูเหมือนเผ็ดกว่า
แม่
ตลกแล้ว
เขาทำอะไรให้เด็กนะ
นะ เอาเหรอ
เออ
สีมันดูเข้มกว่า
เดี๋ยวต้องตาเธอบอดสีแน่เลยอ่ะ
เดี๋ยว
อันนี้แดงแป๊ดนี่ไม่แดงเลยนะ
ใส่แว่น
เอาจริงเหรอ
ใช่เหรอ
จริง
นี่เรามาวินิจฉัยเรื่องส้มตำมันอยู่ใช่ไหม
แต่กินแล้วมันยังไม่ถึงครับความเผ็ดเลย
พี่เมย์กินส้มตำอ่ะครับน้องๆเดี๋ยวรู้เลย
โอ้โห
โอ้มือสั่น เป็นไงเมย์
ไม่เผ็ดไม่เป็นรสชาติเลยเลยถ้าบอกเผ็ด
เผ็ดนิดนึง
อ๋อเผ็ดนิดนึงแหมก็เข้าอยู่ปลายช้อนหน่อยเดียว อ่ะนี่นะครับทำส้มตำนะครับง่ายๆนะครับ
ต้องคนมันนี้เหมือนมันอยู่นานเลย
น้องฟิวเป็นไงบ้าง
พลิกด้านพลิกด้าน
ข้าวเหนียวอร่อยมากเลย
เหรอโอ้โหแม่เสียใจอ่ะ
ใกล้แล้ว
ไก่แบ่งแล้วแม่ไก่อ่ะ
นู่นมีอยู่นั่นไง
ไหนอ่ะ
นั่นไง
ตาไม่ดีอยู่ตั้งจานนึง
ไม่ค่อยโฟกัสกับไก่นะ
นี่เนี่ยอยู่ถึงเปล่า
หนักกว่าอีกหนังเลยทีนี้ อ่ะนี่นะครับ วันนี้ก็มาทำกับข้าวนะครับ แล้วก็นั่งทานกันนะครับง่ายๆนะน้องฟิวช่วงนี้เรียนหนักไหม
หนูอยากตา
เหรอ มาเล่นเกมนี่
ไม่ได้เล่นมา2-3 วันแล้ว
อ๋อ
มันบ้านเยอะมาก
อาจจะบอกว่าดูจากตาคือ
ตาแดง
ตาแดง
อ๋อโอเค พี่มาตลอดอะ ไปกับดาวรุ่งเหรอเราอะ
ก็มันคือเรื่องจริงอ่ะไม่เก่ง
โอเค
ถึงว่าว่าไง
คือเดี๋ยว
เอาจานตักใส่จาน
คลิปต่อไปนะ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวออฟฟิศใหม่นะครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรจะเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ จากประสบการณ์นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะจัดทีมงานของเรานะ ให้นอนอยู่ที่นั่น1 คืนนะครับ มี3 ห้องนอนใช่ไหม ก็เดี๋ยวจะมีพี่เมย์1ห้องพี่ตาลวันใหม่1ห้องพี่เจน1ห้อง แล้วเราจะติดกล้องไว้ทุกห้อง
เดี๋ยวทำไมต้องแยก
นอนด้วยกันไม่ได้
อ๋อไม่ได้ครับแล้วเดี๋ยวเราจะ รอโฟนอินไปจากที่นี่สั่งออกคำสั่งว่าคุณต้องไปทางไหน
โอ้โหอะไรก็บอก
แต่ว่าเราไม่ไปนะเรากลัว ดีไหมดีไหมแม่
อารมณ์เหมือนล่าท้าผีเหรอครับ
ใช่ครับเจนจงจุดธูป
แล้วออฟฟิศเราไม่มีผี
เหรอ
แล้วถ้าจบภารกิจ1 คืนได้เท่าไหร่ครับ
ไม่ได้อะไรเลยก็แค่บอกไม่เจออะไรเลยแค่นั้นเอง
จบคลิปไง
แต่ถ้าเจอก็เราก็ตัดสายทันทีแล้วเราก็เข้านอน
ไม่ไปช่วย
ไม่มีไปช่วยเหรอ
ไม่มี
แต่ในรายการในโนทัศน์เขามีไปช่วยนะครับ
เหรอก็เราไม่กล้าเราก็ไม่ไปนะฟิวนะ
ของเราใน YouTube ไม่ใช่
ช่วงนั้นที่บอกว่าให้ไปช่วยเหลือเราไม่ได้ยินเรานึกว่าอยู่ปกติ
เราตัดสายและปิดเครื่อง
ใจร้ายมาก
ดีไหมดีไหม คอนเทนต์นี้ดีนะ
ไม่ดีค่ะไม่ดีโตแล้วต้องนอนคนเดียวไง
โอเคนะครับผมขำๆนะครับเดี๋ยวเราทานข้าวก่อนนะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
บาย
บ๊าย